มากินหอยแมลงภู่อบชีสกับผักสดๆหลังบ้านกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการทำก่อนเลย ไป ใส่ชีสลงไปนะครับ อันนี้เป็นชีสแบบหน้าพิซซ่าเลยนะครับ ยืดยืด อืม หลังจากนั้นใส่กระเทียมลงไปเลยทุกคน นี่ล้นๆกันไปเลย ดู จากนั้นโรยเกลือลงไปสักนิดนึง จากนั้นใส่หม้ออบลมร้อนเลย ตั้งอุณหภูมิไปที่ สองร้อย องศา ใช้เวลา สามสิบ นาทีเลย นี่เป็นไง น่ากินไหม เดี๋ยวไปกินกับผักสดๆกัน หอยแมลงภู่อบชีสกับใบแมงดา สดๆ มาทุกคน โอ้โห ดู อันนี้แบบร้อนๆอยู่เลยนะ ดูครับยืดๆเลย โอ้โห หอมมากทุกคน ซีฟู้ดสมูทตี้ นี่ เป็นไง โอ้โห อืม ขอลองนี้หน่อย อืม อืม หอมมาก เข้ากันมาก อืม หอยแมลงภู่อบชีสกับผักใบอีตู แซ่บมากทุกคน อืมเยิ้มๆ โอ้โห อืม อืม ดู ดู ชีสยืดๆเลย อืม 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 อร่อยมาก สุดยอด อืม หอยแมลงภู่อบชีสกับสาหร่ายแผ่น อันนี้เป็นสาหร่ายแผ่น เดี๋ยววะเริ่มไม่ยืดแล้ว ทุกคนมันเริ่มแบบเย็นแล้ว จะได้ อันนี้เอาให้หมด รสชาติแบบดีมาก ดู โอ้โหหอยแมลงภู่น่าจะเป็นนิวซีแลนด์นะ ตัวใหญ่มาก น้ำจิ้มซีฟู้ดสมูทตี้ของเรา มา อืม อืม สุดยอด